จะไปทำงานอีกแล้วอีก1 ชั่วโมงก็ถึงเวลาเข้างานแล้วนะ ตอนนี้ 11 โมงเป๊ะเป๊ะแล้วก็คือ รอจดหมาย เอ้ยไม่ใช่สิ รอเนี่ย รอแพ็กเกจมาตลอดตลอดเวลาเลย แล้ววันนี้มาอีก3อันแล้วนะคะ ใกล้จะหมดแล้วนะ ก่อนไปไทยก็ หวังว่า ทุกอันจะมาครบก่อนไปไทยนะ ก็ แอบมีหวั่นว่าทุกอันจะไม่ครบ อ๋อ อันนี้เดรส เดรส พี่คิดนี่ซัก2รอบละ ซักเดรส2รอบละ อันนี้ซิปหลังเหรอ เหมือนเล็กเลยเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยลง อุ้ยเหมือนจะใช้ไม่ได้เลย ตรงเอวมันเล็กไป <laughs> S หรือ XS เนี่ย ตรงเอวมันเล็กไป ซิปหลัง เดี๋ยวค่อยพรุ่งนี้ ไม่ตอนเย็นก็พรุ่งนี้ค่อยลอง สีฟ้านะคะ สีฟ้าแบบนี้คือแบบ อะไรนะ วันชาติสวีเดนเลย Snart slut ละ แล้วก็อันนี้ อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นจาก SHEIN สิแต่ทำไมเขาติดสกอตเทปนะ หรือว่าเขาเปิดดูก่อน หมายถึงกรมศุลนะเขาเปิดดูก่อนหรือเปล่า ว่าฉันสั่งอะไรรู้ไหมฉันสั่ง <laughs> ไอ้ที่หนีบผมเพราะว่าเวลาล้างหน้าใช้ที่หนีบผมแล้ว มัน หักจะหมดแล้วว่าเหลือแค่2อันเอง เราก็เลยสั่งมา ก็จะเอาไปไทยด้วยอันหนึ่งแค่นั้นแหละ มันไม่ได้แบบ สีขาวแบบที่เราใฝ่ฝันเลยอะ มันเป็นสีใสไม่ได้ขาวแบบมุกๆขาวๆ อันนี้สามมันเท่าไหร่ไม่จำไม่ได้ ก็ไม่แพงหรอกชีอิน <coughs> เดี๋ยวเปิดดูให้ก็ได้ หมายถึงเวลาเราล้างหน้าตอนเนี้ยเราทำยังไงรู้ไหม เราทำแบบเหมือนเอาผมขึ้นจุ๊บ แล้วก็ข้างหน้าเราก็ใช้ ที่คาดผม ไม่ให้โดนน้ำแต่มันก็โดนอยู่ดีนะปะเพราะว่าถ้าสมมติรวบแค่ครั้งเดียวอะแล้วไอ้ไลท์ผมมันโดนน้ำมันจะกลายเป็นหยิกๆๆเว้ย ก็จะเห็นเสื้อตัวนี้สัก 2-3 วันหน่อยนะเพราะว่า ส่วนใหญ่ก็สัก2 วันก็ซักแล้วแต่นี่จะใกล้กลับไทยแล้วก็เลย <laughs> นะก็คือเราใส่แค่แบบ ใส่ก่อนไปทำงานแล้วพอถึงที่ทำงานก็เปลี่ยนชุดที่ทำงานเนาะหมายถึงแบบก็ใส่แค่แบบ ไม่ถึงชั่วโมงไหมอะไรเงี้ย มันก็ถึงสิเพราะว่าเราตื่นแต่เช้าวันนี้ เรามาดูของกันนะคะ อันนี้อะไรวะ โอ้บางคนก็ไม่ถูก น่าจะเป็น Vinted อีกหรือเปล่า แย่ Vinted นะคะ Vinted Vinted แล้วก็อันนี้อีกอันหนึ่งก็น่าจะ Vinted เหมือนกัน น่าจะสองอันสุดท้ายแล้ว มาถึงใช่ น่าจะสองอันสุดท้าย สองอันสุดท้ายมา แล้วซาลานโดได้เอาไว้ก่อน โอ้มาถึงพอดีดีใจมาก โอ้ เดี๋ยวอันนี้ก็เป็นเดรสนะคะ เป็นสี เหลือง โอ้สวยจังเลย สวยอีกแล้วกิตติพร แล้วเราต้องได้มาเย็บคออีกแล้วไหม เดี๋ยวตัวนี้ก็จะลองเลย เพราะว่าตอนนี้เพิ่ง10 โมงแล้วเราจะไปทำงานประมาณบ่ายโมง เรามีเวลาตั้ง3 ชั่วโมงอยู่ที่บ้านเนาะ เออ เห็นไหม สีเหลือง คือแบบไม่ใช่สี แล้วก็อันนี้ก็สีออกครีมครีมนะ อันนี้เป็นเดรสเหมือนกัน อยู่ไทยอ่ะไม่เคยใส่ใส่เดียวใส่ไม่ใส่เดียวใส่อยู่บ้านคือแบบไม่ได้ออกไปข้างนอก ออกไปข้างนอกก็ใส่เสื้อแขนกุดบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่เดี๋ยวนี้เริ่มตัวใหญ่แล้ว อ้าวแล้วมีซิปข้างๆหรือเปล่า อ๋อมีซิปข้างๆ โอ้ตัวนี้สวย เพราะว่ามอง สวยนะ ตัวนี้เห็นไหมสวยลายมันสวยสวยมาก เดี๋ยวเราก็ของจาก Vinted Vinted นี่น่าจะหมดแล้วนะ ไม่แน่ใจ แล้วก็อันนี้นะคะ Zalando Zalando นี่ไม่ได้ซื้อ ได้สักพักแล้วนะ ของจาก Zalando นะ มาเปิดดูเลยดีกว่า คือเราสั่งอะไรมาบ้างก็สั่งนะคะ ชุดเซตอาบน้ำให้คุณป้าสุดที่รัก แล้วก็น้ำหอม น้ำหอมให้ เออเรียกว่าอะไรลูกพี่ลูกน้อง เพราะว่าอย่างล่าสุดอะกลับไทยไม่ได้ซื้อน้ำหนักกระเป๋าเลย <laughs> แล้วนะ ที่จริงกลับรอบนี้ก็ไม่มีตังค์นะเนี่ย คือแบบ ฉันยืมตังค์เพื่อไปเที่ยว เพราะว่าฉัน สุขภาพจิตแย่มาก แล้วก็ส่งผลกับสุขภาพร่างกายด้วย ก็เราไม่รู้ว่าเป็นยังไง ก็คงหน้าตาเป็นประมาณนี้แหละเนาะโมชิโน่นะ เขียนแต่ก่อนซื้อให้คนละขวดขวดใหญ่ใช่ปะ แล้วเรามารอบนี้ก็เลยคิดว่าเออซื้อแบบขวดเล็กดีกว่า เพราะว่า ถ้าเกิดเขาไม่ชอบกลิ่นนี้เขาก็เอากลิ่นนี้ให้แฟนเขาก็ได้หรือว่าให้เพื่อนเขาก็ได้ ถ้าสมมตินอกว่าเขายังมี choice ให้เลือกอย่างเงี้ยเนาะอันนี้น่าจะประมาณเท่าไหร่วะ300 Swedish โครนไม่เกินนี้ แล้วก็อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้น่าจะไม่เกิน300 Swedish โครนเหมือนกันนะคะ นะ ก็ไม่รู้ว่าสีนี้น่าจะหอมก็เลยซื้อมา หมดแล้วเดี๋ยวเราจะไปแพ็คกระเป๋าให้มันเสร็จ มาค่ะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะรีบอัดวิดีโอแล้วก็จะรีบไปนะ เพราะว่าตอนนี้เป็นเวลา 10:36 นาทีแล้วต้องทำงานบ่ายโมง 11 ประมาณอีก2ชั่วโมง 2 ชั่วโมง 20 นาทีเนาะเรามีเวลา แต่เราก็เปิดเตาเวลาประมาณ 200 องศา เราจะทำชิ่งกระแทง แต่เราจะใช้โคหรือ falukorv หรือ falukorv คือเราจะใช้ไส้กรอกแล้วก็ ไปรับแพ็กเกจมาละ อีกแล้ว เราก็จะใช้ไส้กรอกแล้วก็แบบกระแทงที่แบบมันสำเร็จกระแตงนะหรือว่ากระแทงที่มันแบบสำเร็จรูปแล้วนี่เราไปรับแพ็กเกจมา แล้วก็ไปซื้อขนมมาด้วย2 อัน 40ราคาดีก็เลยซื้อมาอุ้ยลืมใช้อันนี้ เนี่ยเราซื้อกระแทงที่สำเร็จมาแล้วก็80 Swedish kronor เลยนะ แต่นี่มันเป็นแบบ2 กิโลเลยเว้ยจุกจุก เราก็อันนี้ว่าจะเอากลับบ้านแหละเนาะประเทศไทยไทยแลนด์ แล้วก็อันนี้ช็อกโกแลตเหมือนกันซื้อมาเพิ่มนะเนี่ย เพราะว่า น้ำหนักกระเป๋านี่เหลือ แบบจุกจุก เหลือแบบจุกจุก เฮ้ยแล้วเราก็ชีสมา2 ก้อน อ๋อแล้วเราจะใส่นี้ด้วยใส่อะไรนะ เรียกว่าอะไรมะเขือเทศด้วยมะเขือเทศโลนึง มะเขือเทศใส่ไปในกระแทงด้วย แล้วก็ซื้อนี้มา2 อันนะโอ้ อันนี้ก็เอาไว้ติดกระเป๋าเผื่อไว้ได้ไปกินนะบนเครื่องอะไรอย่างงี้ แล้วก็นม แล้วก็ซื้อมูสนะคะ potatismos มันฝรั่งมูสมันฝรั่งแบบสำเร็จรูปติดเอาไว้ในตู้เผื่อพี่คิดอยากกิน แล้วก็มีแบบนี้2 อัน แต่พรุ่งนี้ว่าจะไปซื้อเพิ่มอีก ไม่งั้นจะค่ะนี่นะคะชีสสองก้อน ไม่รู้อ่ะพูดถึงชีสแล้วเดี๋ยวแล้วก็ขนมอันนี้ว่าจะ แช่ช่องฟรีซไปให้พี่คิด แล้วก็ เราจะดู อันนี้ก่อนสิ ว่าอะไรมาบ้าง คือเราสั่ง จากร้านขายยาออนไลน์อีกแล้ว อ๋อที่จริงอ่ะมันควรมาพร้อมกันแหละแต่อีกอันนึงอ่ะมันมาช้าไง ยี่ห้อดีด้วย เสียดายมากเลยรู้ไหม เพราะว่า เหมือนยี่ห้อเนี้ยแพงกว่า แล้วพอสั่งไปแล้ว สัปดาห์เนี้ย ที่บ้านเราเนี่ย อันเนี้ยเราคืออ๋อใช่ อันเนี้ยแพงกว่า เพราะว่าได้ทั้งมือแล้วก็ได้ทั้งหน้า แล้วแบบเป็นของเด็กด้วย ก็เลยว่าจะเอามาเช็ดหน้าตอนที่เขาเรียกว่าอะไรนะ ตอนที่เราจะได้ทำตาเลสิก ไม่รู้ว่าได้ทำหรือเปล่าเอาไว้ก่อนเนาะ ก็20ผืนนะ ก็ใช้ไปเลยสัก10วันนะ เช้าเย็น เช้าเย็นอย่างเงี้ยเนาะ แล้วอันนี้ก็ซื้อมาเพิ่มอีกอันนึง อันนี้ก็แบบเป็นแอลกอฮอล์นะ เช็ดมือ อันนี้ว่าจะเอาใช้นั่นแหละ ใช้ตอน เวลาหยดน้ำตาเทียมอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่า อันนี้50ผืนนะ เออ แล้วก็อันนี้ก็เช็ดหน้าอีกแล้ว อันนี้ก็เป็นแบบ cleansing เช็ดหน้าเป็นแบบ มันมาสำเร็จรูปแล้วอะแบบยังไงอะคล้ายๆสำลีแล้วก็เอา cleansing น้ำ cleansing เทนี่แหละ แต่อันนี้เขามาแบบสำเร็จรูปแล้วเนาะไม่ต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรนะไม่ต้องพกสำลีเองแล้วก็ไม่พกน้ำเองอะไรเงี้ยเนาะแล้วอันนี้มันมีประมาณ กี่อันนะ65 65วันหนึ่งใช้เช้าเย็น ก็เออนี่เลยได้พอดีเลยเนี่ยได้32วันพอดีเลย ก็หมดการเดินทางก็พอดีเลย แล้วก็ซื้อแอลกอฮอล์เจลมา ตอนนี้ไม่มีแอลกอฮอล์เจลเนี่ยแพงมากเลยนะ อันนี้แค่อันนี้20 Swedish kronor แล้วนะ เว็บอื่นนี่คือ40 Swedish kronor แล้วก็ไม่ค่อยมีขายซะด้วยแหละเพราะมันเลย มันแบบไม่ใช่หน้าแบบ pandemi ช่วงโควิดแล้วเนาะ คือนี่เราก็จะมาทำ เดี๋ยวเราดูชีสซิว่าชีสก้อนไหนมันหนักกว่า เพราะว่าเราซื้อ 5.9 เอาอันนี้ไว้ให้พี่กินก่อน ว่าจะเอาชีสอันเนี้ยขูดใส่กระแตงแล้วก็ชีสอีกอันนึงอะเอาไว้ ให้พี่คิดกิน โอ้ยแดดออกนะคะ แดดออก ไม่รู้ว่าจะออกนานเท่าไหร่ สวย
그댄 그대일 수밖에 없는 그런 아름다움이 있어요. 늦지 않았어요. 하지만 그런 표정은 바뀌었으면 해요. 언제까지나 함께 웃을 수 없겠지만 마음이 일렁이는 대로 그렇게 가다가 쉬고 싶어지면 멈춰라 하늘을 보라. 아주 우아한 구름이 지켜줄 거야. 넉넉해질 때까지 조금은 아쉽게.
ก็มาใส่อธิบายไว้หน่อยนะคะท้ายคลิปก็คืออย่างนี้ว่าคือแฟนเราพี่ขิดอ่ะเขาอ่ะป่วยได้4 ปีแล้วเนาะแล้วก็ตั้งแต่วันแรกปีแรกจนถึงปีเนี้ยอาการพี่คิดอ่ะแย่ลงแย่ลงสำหรับเราอ่ะก็คือ หมายถึงว่าสมัยก่อนอ่ะพี่คิดยังขับรถได้ประมาณ2 ถึง 3 ปีแรกอ่ะยังขับรถได้ไม่มีปัญหาอะไรก็แค่มีปัญหาบางครั้งเวลาแบบว่า เวลาเลี้ยวหรือแบบบางครั้งแบบขารู้สึกอ่อนแรงเริ่มแบบ ขับไม่ค่อยได้แล้วเราก็จะขับใช่ปะแล้ว ไม่งั้นก็แบบไม่ใช้รถอะไรอย่างเงี้ยถ้าเวลาอ่อนแรงอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะแล้วก็คือว่าแบบ ตอนนี้น่าจะแบบปีกว่าแล้วที่หมอแบบสั่งห้ามไม่ให้ขับรถแล้วเพราะว่าเผื่อถ้าเกิดอะไรขึ้นแล้วถ้าสมมติรถเราไปชนคนอื่นเขาว่าถ้าเป็นเด็กล่ะก็นึกออกไหมเป็นชีวิตทั้งชีวิตอะเออนึกออกปะมันก็ไม่เป็นผลดีอะไรเงี้ย ก็เลย แล้วอีกอย่างอ่ะ เออเราอยู่อย่างนี้กันใช่ปะพี่คิดเขาจะเป็นคนแบบว่าถ้าไม่ต้องการความช่วยเหลือจริงๆก็จะไม่ขอร้องอะไรอย่างงี้ก็หมายถึงว่ายืนด้วยลำแข้งตัวเองประมาณว่าถ้าไม่สุดจริงๆก็จะไม่ขอร้องความช่วยเหลือใครอะไรอย่างนี้ซึ่งเวลาเราจะไปไทยอ่ะ เราก็เตรียมการยังไงเราก็เตรียมการประมาณว่าดูว่าพี่คิดอะมีอาหาร ตอนเที่ยงแล้วก็เย็นน่ะทั้งตลอดช่วงเวลาที่เราอยู่ไทยและขนมมีบ้างและ ก็มีพวกทั้งอาหารที่เราทำแบบ ทำแล้วก็แช่ฟรีซแล้วก็เป็นอาหารที่แบบง่ายๆเช่นแบบ meatball หรือว่า köttbullar บ้านนี้เนาะหรือว่าแบบแฮมเบอร์เกอร์หรือว่า เขาเรียกว่าอะไร โคหรือว่าพายที่แบบซื้อเองบ้างทำเองบ้างเปลี่ยนกันไปหรือว่าพิซซ่า แบบหลายๆอย่างประมาณนี้ค่ะแบบง่ายๆที่แบบเขาสามารถสเต็กกาหรือว่าแบบทอดเองได้ในกระทะหรือว่าอุ่นเองได้ในเตาที่แบบมันไม่ยากมากมายอย่างนี้เนาะประมาณก็คืออาหารที่เราทำเองหลากหลายอย่างแช่ช่องฟรีซแล้วก็อาหารที่แบบว่าสามารถทำเองได้แบบไม่ยากยุ่งยากแล้วก็สามก็คือแบบพวกขนมที่แช่ช่องฟรีซได้ไม่ว่าจะเป็นโดนัทหรือว่าขนมใส่ไส้อะไรพวกเนี้ยขนมที่แบบมันแช่ช่องฟรีซได้เนาะ แล้วก็จะมีแบบพวกของแห้งเช่น พวกถั่ว คล้ายๆโกแก่หรือว่าขนมชิปส์บ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่น้ำอัดลม ก็ซื้อบ้างแบบแบบเหมือนที่แบบให้เขากินได้อะไรอย่างงี้เนาะแบบก็คือแบบไม่ได้หนักประมาณว่าสัปดาห์ละ2ขวดอะไรอย่างงี้ก็ว่าไปไว้เฉพาะวันเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างงี้ใช่ไหม แล้วก็อย่างที่ทิชชู่นี่จำเป็นก็นับไปเลยวันละม้วนไม่งั้นก็2วันม้วนนับไปอย่างนี้เนาะแต่เราซื้อทิ้งไว้แล้วไงแล้วก็พวกแชมพูยาสระผมแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะพวกยาสีฟันอะไรเงี้ยที่จริงก็มีไว้แล้วแต่ไอ้พวกเนี้ยพี่คิดอะเขาซื้อ ชอบช็อปของพวกเนี้ยออนไลน์อยู่แล้วอะก็คือเขาก็มาส่งหน้าบ้านอยู่แล้วใช่ปะพวกไปรษณีย์อะไรเงี้ยแต่เอาโรงอาหารซึ่งเราอยู่บ้านนอกเขาไม่มีบริการส่งอะไรเงี้ยแล้วก็พี่คีดาจะเป็นคนกินคล้ายๆพวกโยเกิร์ตอะแต่ที่เนี่ยเขาเรียกว่า kvark คล้ายๆโยเกิร์ตอย่างเงี้ยแล้วเราก็ซื้อเตรียมไว้เลยแบบไว้เยอะๆประมาณ2-3สัปดาห์แล้วก็กล้วยเขากินกล้วยด้วยแล้วก็กินพวกคล้ายๆเขาเรียกว่ามุสลีก็คล้ายๆพวกธัญพืชอะไรพวกเนี้ยตอนเช้ากับโยเกิร์ตใช่ปะซึ่งกล้วยอะเราคิดค้นพบว่ามันสามารถอยู่ได้เกือบ3สัปดาห์โดยที่เราใส่ถุงพลาสติกปิดให้แน่นไม่ให้อากาศเข้าแบบนั้นอาจจะเป็นการถนอมกล้วยได้เนาะก็ซื้อแบบว่าที่แบบยังไม่ได้สีเหลืองมากจนเกินไปอะไรอย่างนี้ใช่ปะก็แช่ตู้เย็นไว้แล้วก็เขาก็ออกมาจากตู้เย็นวันละ ซี่แล้วก็สัปดาห์สุดท้ายสัปดาห์หรือว่าสัปดาห์รองสุดท้ายอะ พี่คิดก็ไป ก็ติดรถน้องชายไปเพื่อไปซื้อไอ้พวกเนี้ยเพิ่ม เช่นกล้วยก็ซื้อเพิ่มสัก2โล แล้วก็ไอ้พวกโยเกิร์ตเนี่ยก็ซื้อเพิ่มสักลิตรหนึ่งก็คือสัก2อันอะไรประมาณนี้เนาะ เพราะว่าอย่างไอ้ธัญพืชเราก็ซื้อทิ้งไว้เยอะแล้วอย่างนี้ใช่ปะ ก็ไม่มีอะไรแล้วเขาก็ซื้อขนมแบบที่เขาอยากกินบ้างตอนที่ไป แล้วก็แวะซื้อน้ำมันเพื่อเขาตอนนั้นเหมือนเขาใส่ ไอ้ตรงรถเกรดหิมะที่แบบมันเป็นแบบเดินนะเนาะ ก็เท่านี้นะแบบมันไม่ได้มีอะไรมากมายเนาะ ซึ่งที่จริงอ่ะพี่คิดก็มีบริการแท็กซี่ใช่ป่ะบริการแท็กซี่แบบที่เขาเรียกว่า färdtjänst ก็สำหรับการที่แบบ ไปแฟลชก็คือสำหรับการที่แบบไม่ได้ไปหาหมออะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับไป ส่วนตัวเองเหมือนแบบถ้าไปซื้อของอะไรอย่างงี้ก็คือแบบเหมือนเขาคิดค่าไป50ค่ากลับ50ก็100 Swedish krona ใช่ไหมล่ะแต่มันก็เป็นการซื้อของที่แพงใช่ไหมที่จริงเขาก็มีแบบนั้นอยู่แล้วไว้แบบบันฉุกเฉิน